สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน blox fruit แล้วนะครับ อี พี นี้บอกเลยเป็นการผิดหวังแบบสุดๆนั่นเองครับ เพราะเราช่วยนักโทษออกมาไม่ได้นั่นเอง ใครพร้อมดูแล้วไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เปิดคลิปมาผมก็ทำการเน็ตหลุดนะครับ ไม่รู้ว่าเน็ตหลุดมาจากไหนหรือว่าเน็ตบ้านของผมไม่ดี ผมจึงทำการมาหาชายคนนี้จาก อี พี ที่แล้ว แล้วเราแล้วเราก็ทำการมาแลก อี เอ็กซ์ พี คูณสองจากเขานั่นเองครับ โอเค แลกไปสักสองครั้งนะครับ เพราะว่า candy ของผมนั้นมันไม่พอแล้วนะฮะเหลือแค่สี่สิบมันต้องใช้ห้าสิบขึ้นไปนะครับสำหรับ candy ในการแลก อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับ และผมก็ได้ทำการรับ quest ที่สองเพื่อที่จะกลับมาฟาร์มนั่นเองครับ บอกเลยว่าตรงนี้ฟาร์มยากอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ ไปดูคลิปที่แล้วอะหยอกหยอกนะครับ เพราะว่ามอนพวกนี้อ่ะมันมีฮาคินั่นเอง ผมจึงทำการใส่หน้ามัน โชคดีนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ตัวเท่าไหร่ แต่อีกสักพักก็จะรู้ตัวแล้วล่ะครับ ว่าต้องเปิดฮาคิก่อนนะครับ เพราะว่ามอนพวกนี้มีผลปีศาจคือสายโลเกียนเอง ผมจึงทำการเปิดฮาคิใส่กับพวกมัน และได้ผมได้ทำการเจอกับไททันร่างยักษ์นั่นเอง เขาเหมือนเขาจะไม่ทำร้ายผม ผมจึงไม่สนใจเขานั่นเอง และตอนนี้ผมก็เลเวลแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้เวลาเปลี่ยนเกาะกันแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่คาเฟ่ก่อนที่จะไปเกาะต่อไปนั่นเองครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้ เออเขาเรียกว่า energy ทั้งหมดที่ผมมีทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ นี้ทำการมุ่งหน้าไปที่คาเฟ่นั่นเอง และเจอและผมก็เจอกับผลปีศาจที่ไม่เคยเจอมาก่อน มันคือผลสปินนั่นเอง เขาบอกว่าผลนี้ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ และก่อนที่ผมจะออกไปก็มีคนมานั่ง trade กับผม และผมก็ได้ทำการนั่ง trade กับเขาต่อ และทำการเขาก็ได้ทำการเอาผลหมีให้ผม ผมจึงลุกออกมา เพราะว่ามันแพงเกินไป ผมจึงทำการออกมานั่นเอง และผมก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่เกาะต้นไม้หรือว่าเกาะที่สองของเราที่กำลังจะไปนั่นเอง และผมก็ได้ทำการมุ่งหน้ามาที่กรง และผมก็เจอชายคนหนึ่งที่ผมก็ได้ทำการคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้อากาศดีจังเลย ผมก็ไม่สนใจอะไรทำไมเขาต้องบอกว่าอากาศดีจังเลย มันต้องมีอะไรรับคมรับเอ่อรับลมคมในใช่ใช่ใช่รับรับลมคมใน พูดยากจริงๆนะครับเนี่ย ผมก็ทำการมาถึงเกาะที่เรียบร้อยเก็บกล่องสักหน่อย และผมก็เตรียมการติดต้นไม้เช่นเคย ผมก็ทำการมารับ quest ไม่รู้ผมจะเรียกผมมาถึงไหน อุ๊ย ผมเยอะเกิน และผมทำการรับ quest ที่หนึ่งนั่นเอง โอเคนะครับ รับ quest ที่หนึ่งนะฮะ โอเครับ quest ที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ ก็ทำการแปลงร่างเป็นพระเพื่อที่จะไปฟาร์มนั่นเองครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มจนถึงเลเวล เอ้ย skill ที่สามนะครับสำหรับหมัดมนุษย์เงือกนั่นเอง ผมจึงทำการลองใช้ เหมือนเป็นการรวบรวมน้ำและทำการพุ่งออกไปนั่นเอง ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ สำหรับ skill ที่สามของหมัดมนุษย์เงือกนี้ ที่ผมลองใช้แล้วเมื่อกี้นะ ถือว่าแรงพอควรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำการต่อ combo ทำไมนะครับ แอคสาวหรือเปล่าฮือแอคสาว ผมก็ทำการลองใช้อีกรอบนะครับ ในการปีน โอ้โห ถือว่าไกลพอควรกันเลยทีเดียวนะครับ ผมจึงเลิกเล่นแล้วก็กลับมาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ แม่ติดเล่นจริงๆนะชายคนนี้ และตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มจนถึงเลเวล เก้าร้อยหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วกัน และเออนะครับทุกคน และผมทำการมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปคาเฟ่และไปทำการสุ่มผลปีศาจแรก เพราะว่าในการฟาร์มในครั้งนี้ ผมรู้สึกได้ว่าผมรู้สึกเบื่อมากๆเลยนะครับทุกคน ผมก็ทำการมาหาคุณลุงอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมคุยกับคุณลุงไปนะครับ หวังว่าคุณลุงจะเปลี่ยนคำคุยกับผมบ้างนะครับ ผมนะผมได้ทำการคุยกับคุณลุง และคุณและคุณลุงก็บอกว่าวันนี้อากาศดีอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคน ผมทำการมุ่งหน้าไปที่คาเฟ่ต่อดีกว่า ผมรู้สึกไม่อยากจะคุยกับคุณลุงแล้ว เพราะคุณลุงใช้ใช้แต่คำพูดเดิมๆนะครับทุกคน และตอนนี้ผมทำการ มาที่คาเฟ่ไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ทุกคน อย่างแรกที่ที่เราจะต้องดูก่อนนะครับ ว่ามีคนยึดหรือเปล่า เปล่าแล้วครับทุกคน ดูผลปีศาจก่อนนะคะว่ามีผลปีศาจอะไรขายบ้างได้เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่สักพักนะคะเพราะกับว่ามันไม่มีผลอะไรที่โหดๆเลย ผมจึงทำการไปคุยกับลุงหนวดต่อ เพื่อที่จะเอาเงินหวดหน้าเขา แล้วก็บอกว่าขอผลดีๆนั่นเองครับ แล้วคุณลุงก็จัดมาให้เลยนะครับ ผมขอลุ้นกับทุกคนเลยนะคะ ว่าผมได้ผลอะไร โอเค เอาเข้าไปในหีบ โอ้ได้ผลสปินมานั่นเองครับทุกคน กระเปลโมแล้วมากๆเลยนะครับทุกคน โห ผลที่ไม่ดีที่สุดในเกมเลย ผมจึงทำการโยนผลนี้ให้กับคนอื่นไปนะครับ แต่เขาก็วิ่งหนีผม รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ชอบผลแบบนี้เหมือนกับผมนั่นเองครับ อืม ไม่ชอบเหมือนกันเลย แล้วก็ผมก็ทำการนั่ง trade เพื่อที่จะหาคน trade ดีๆนะครับ ผมจึงทำการเอาผลฟีนิกซ์เอ้ยผลประตูไปให้เขาก่อน แล้วผมก็เอาผลฟีนิกซ์ไป และผมทำการเลื่อนเลื่อนหานะครับ เพื่อที่จะอวดนะครับว่าผมมีผลปีศาจอะไรบ้าง อวดไปอวดมา ผมก็เลิกพอใจ และผมก็ทำการ มุ่งหน้าออกไปฟาร์มต่อนี่เองครับทุกคน เพื่อที่จะได้เลเวลเยอะๆนะครับ อย่างแรกที่เราต้องออกไปนะครับ คือ เราจะต้องมาเอา อี เอ็กซ์ พี คูณสองสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปฟาร์มเร็วๆนั่นเอง คลิปจะได้เร็วๆยังไงล่ะ ไปกันเถอะ แล้วตอนนี้ผมทำการแลกเสร็จ ผมถึงทำการ reset ตัวละครนี่เองครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ reset ตัวละครแล้ว ตอนนี้ผมก็ทำการกลับมาที่ อะไรนะ Green Zone นะครับ คือเกาะต้นไม้นี่เอง และผมก็ทำการมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปรับ quest ต่อไปหรือว่า quest ที่สองนี่ครับ quest ที่สองนี้เขาบอกว่ามีมอนมีฮาคิ แต่ก็มันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผลพระเอง ผมก็มุ่งหน้าเพื่อที่จะไปแปลงร่างเป็นพระก่อนนะครับ อย่างอันดับแรก และผมก็ทำการใช้หมัดเงือกตบพวกมัน หรือว่าทำการฟาร์มต่อไปนั่นเอง ผมทำการตบหมัดกับมันนะครับ และผมก็ทำการมุ่งหน้าฟาร์มทีละตัวทีละตัว เพราะว่ามันอยู่ไกลกันมากเลย และตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าร้อยยี่สิบหกเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ พร้อมที่จะตีบอสฟูจิโทระนั่นเอง แต่ผมก็ เอ่อผมความที่ไม่รู้นะครับ ผมได้ทำการรับ quest มอนมา ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมจะรับ quest มอนมาทำไม ตอนนั้นผมน่าจะลืมนะครับ หรือว่าเบอร์เบอร์นิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะรับ quest มอนมาทำไม ในเมื่อผมจะมาตีบอส แม่ มัมมี่นี่มึนจริงๆนะครับ โอเค ผมทำการมาหาฟูจิโทระนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะมาตีมันนะครับทุกคน เก็บกล่องสักหน่อยนะครับ และผมทำการส่องดูมันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน แหม เปิดทางที่สังเกตสักหน่อย มา ได้เวลาละ ใช้ถือหมัดมนุษย์เงือก แล้วก็ต่อยมันนะครับ เตะต่อยมันนะครับ แบบรุนแรงเลยทีเดียว เตะต่อยมันไปอยู่นาน สุดท้ายมันก็ครึ่งหลอดจนได้นะครับ พอดีว่ามันเก่ง ผมมันเก่งเกินนะครับทุกคน ผมใช้ skill ทุกอย่างที่ผมมีทำการสอยมันไป จังหวะนี้มันได้เรียกอุกกาบาตชิ้นใหญ่ชิ้นโตมา หรือว่าผลแรงโน้มถ่วงนั่นเองครับทุกคน แหม เรียกออกมานอกอวกาศเลยเนี่ย เป็นอเวนเจอร์หรือเปล่า แล้วมันแล้วมันก็ทำการเรียกออกมาหลายๆรอบ จนผมจนผมเกือบตายกันเลยทีเดียว ลิ้นพันอีกแล้วเหรอเนี่ยเบียร์ และผมก็ทำการผลักลมใส่มัน ตอนนี้ผมก็ได้รู้ตัวแล้วนะครับว่าผมยังไม่ได้รับ quest บอสนั่นเอง แม่ลืมตัวไปหน่อย ขอโทษทีนะครับทุกคน สู้กับบอสฟูจิโทระนี่เลือดเกือบหมดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เลือดผมก็สามารถรีได้เหมือนเดิมนะ คือเลือดมารีได้อยู่แล้วแหละ อืม และผมทำการมุ่งหน้านะครับ เพื่อที่จะไปช่วย เออเขาเรียกว่านักโทษออกมา เพราะว่าการช่วยนักโทษในครั้งนี้ เราจะสามารถตบ เอ่อ เออคืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเอามาจาก YouTube นะ เขาบอกว่าเลเวลแปดร้อยห้าสิบเราก็สามารถไปช่วยนักโทษออกมาจากคุกได้แล้วนะครับ ผมจึงมุ่งหน้ามาที่คาเฟ่เพื่อที่จะสุ่มผล แล้วก็รับ quest จากบาโทโลเมโอนั่นเอง ไป เรามุ่งหน้าไปดีกว่า และข้างหน้าเราเนี่ย ก็มีทำการ พี วี พี เกิดขึ้น ผมจึงจะ พี วี พี กับเขา แต่ว่าเขาไปแล้วนะ อืม และตอนนี้ผมก็ทำการมาถึง เขาเรียกว่าคาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ อันดับแรก แล้วก็มาดูผลปีศาจสักหน่อยว่ามีผลปีศาจอะไรบ้าง รู้สึกว่าผลปีศาจมันยังไม่รีนั่นเอง ผมจึงทำการเลือกที่จะไปทำการสุ่มผลเองครับทุกคน ไปแล้วสุ่มผลกันเล่นกันสักหน่อยนะครับ สุ่มผลเสร็จ แล้วก็ทำการดู และผมก็ทำการได้ผลวิญญาณมาแบบตกใจนั่นเอง โอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะได้ผลดีนะครับ คือผลวิญญาณ ผมจึงเอาเข้ากล่องไปเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกว่าผลปีศาจเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ผมจึงทำการมาคุยกับบาโทโลมิโอนั่นเอง และเขาก็ทำการมาให้ผมทำการเขาเรียกว่าอะไร การจัดโจรทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนั่นเองครับทุกคน เพื่อที่จะแลกกับ อี เอ็กซ์ พี เขาบอกว่าเขาจะให้ อี เอ็กซ์ พี กับนาย สามสิบ ล้าน ถือว่าเยอะนะครับ แต่สำหรับผมว่ามันน้อยเกินไป เพราะผมเลเวลเยอะแล้วไง ผมจึงแปลงร่างเป็นพระ และทำการบวกกับเจ้าพวกนี้ คือต้องต้องต้องจำเออต้องกำจัดโจร ห้าสิบ ตัว เฮ้ยผมเริ่มเหนื่อยใจจริงๆ และตอนนี้ผมก็สามารถฆ่าโจรทั้งหมด ห้าสิบ ตัวได้แล้วนะครับทุกคน แน่แถมให้อีกหนึ่งตัว แล้วนี่มันใจดีจริงๆนะครับ แต่เลเวลที่ผมได้มาคือแค่สองเวลเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน้อยมากๆเลยนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ทำการไปที่คาเฟ่เพื่อจะเพื่อที่จะส่ง quest ให้กับบาโทโลมิโอ ผมก็ทำการส่ง quest กับเขาไป ด้วยความที่ผมไม่รู้ภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรของผม ผมจึงทำการแปลว่ามันให้ไปที่เอ่อเขาเรียกว่ารังของโดฟามิงโกได้เลย ด้วยความมึนของผม ผมจึงกระโดดขึ้นไปบนหลังคาก่อนอันดับแรก และผมทำการขึ้นไปข้างบนหรือว่ารังของโดฟามิงโกนั่นเองครับทุกคน กระโดดกระโดดหย่องๆเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ และผมก็ทำการขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ผมนึกว่าจะขึ้นมาไม่ได้ซะแล้ว แต่ว่า Energy ของผมก็เหลือเฟือตั้ง เจ็ดพัน เลยนะครับทุกคน ผมจึงทำการมาหาโค้ดลับนะครับ ตามที่ YouTube เขาบอกนะ แต่ผมก็ไม่บอกนะครับว่าผมดูจากช่องอะไร อืม โอเค ผมทำการแคปรูปเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันยาวมากๆเลยอ่ะ อืม และผมทำการออกจาก เออเขาเรียกว่าปราสาทของโดฟามิงโกนะครับ โอเค เราออกไปดีกว่า และให้ทำการไปที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่าที่สู้กันอะโคโลเซียมใช่ครับทุกคน ให้เราไปที่โคโลเซียมนั่นเองครับทุกคน ตอนนี้ผมทำการมาถึงที่โคโลเซียมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ไป แล้วก็ไปที่รูตรงนี้กันดีกว่านะครับ ผม อุ้ย ผมกำลังจะเข้าไปนะครับทุกคน แต่ผมก็เจอบั๊กอะไรไม่รู้ อุ้ย นี่ครับอีกแล้ว ผมเจอบั๊กอันนี้บ่อยมากเลยนะครับอยู่อีกแล้วครับทุกคน ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับว่ามันคือบั๊กอะไรกันแน่ ตอนนี้ผมก็สามารถเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยได้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็หาปุ่มหาไปหามา ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูรูปที่ผมแคปเอาไว้นะครับ ผมจึงมึนๆนิดหน่อยนะคะว่าเขาให้ทำอะไร แม่มึนจริงๆนะชายคนนี้เนี่ย ผมจึงทำการกดมั่วๆไป โอ้โห ผมนี่กดมั่วๆจริงๆเลยนะครับทุกคน ผมจึงทำการดูแล้วว่า ผมไม่สามารถกดมันได้ ผมได้รู้แล้วว่าผมไม่สามารถกดมันได้นี่เอง ผมจึงงองแงกับตัวเองนะครับว่าทำไมถึงกดไม่ได้ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าทำไมผมถึงกดไม่ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน blox fruit อี พี ที่สิบ นี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน บ๊ายบายครับทุกคน